สติดีหรือเปล่าไม่รู้ชอบเอากุญแจแม่กุญแจไปล็อกสายยูหน้าบ้านคนอื่นนะคะคือคุณแม่ท่านนี้จะไปส่งลูกชายเอ้าสายยูคล้องไว้หน้าบ้านน่ะต้องตามพลเมืองดีมาช่วยกันแบบเฉาะเอาสายยูออกนะคะแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เอามาล็อกหนูอีกเดียวไอ้มาล็อกฟรีอ่ะ
อ้าวแล้วมันล็อกทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูออกไปส่งลูกไปโรงเรียนไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ เออ
อันนี้ต้องเข้าข่ายอัลบั้มชุดแรกของพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงเลยอ่ะ
แล้วใครล็อกอ่ะ เหรอ
ยังไงครับ
ล็อกนี่หว่า
โอ้โหเก่าเชียว
อ่า
เกิดยังไม่ทันเลยสิบางคนบอก
แหมคุณติ๊ก
อ๋อมันเคยมาล็อกเราแล้วเหรอ
<laughs> พลเมืองดีก็มาช่วยนะคุณพี่อายุ53คุณยุวดีรอดเจริญพันธ์ค่ะส่งลูกชายไปโรงเรียนไม่ได้แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเคยล็อกแบบนี้แล้วด้วย
อ้าวแล้วมันล็อกทำไมอ่ะ เหรอ
โอ
เออ้
ออกไหมคะพี่
น้ำหนูก็พเยอะออก
ต้องใช้เวลาพอสมควรต้องไปบอกครูบาอาจารย์ที่ส่งลูกไปโรงเรียนสายเพราะอะไรนะคะ
นี่โดนขัง
แล้วใครล็อกอ่ะ
โดนขังเลย
เหรอ
ด้านในเหมือนร้านทองป่ะคะ ดูเหมือนร้านทองเลยเนาะ อ่ะก็มีตู้น้ำหยอดเหรียญนะคะมีร่องรอยถูกงัดด้วยตู้นี้
อ่า
ครับ
ผู้ก่อเหตุน่าจะคนเดียวกันละค่ะ บางครั้งก็เอากุญแจมาล็อกก๊อกน้ำ
อุ้ย
คือคุณพี่เขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครอะค่ะแต่ดูท่าทางสติไม่น่าจะดีอะค่ะ เธอบอกว่ามีคนเคยเอากุญแจมาล็อกประตูแล้วครั้งหนึ่งจากนั้นหายไปสักพักใหญ่ๆกลับมาวันนี้เอาอีกแล้วอีกรอบแล้วนะคะฟังดูค่ะ
แล้วตู้น้ำโดน
ก็ไม่รู้ว่าเขาหรือเปล่าแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่ามีใครอีก
แล้วตู้น้ำโดนมีรอยงัดเหรอ
ไม่ตู้น้ำหนูนี่มีงัดนานแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนนี้มาทำอีกอ่ะว่าหนูเอาไอ้นั่นติดไว้อยู่แล้วมันทะเยอะออกมา
เห็นคอนพับไปนั่นน่ะ
เนี่ยหนูว่ามันต้องมาทำอะไรอีกอะคงจะเอาตังค์หรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ
เออประมาณนั้นแหละ
หนูก็ไม่รู้ว่าของน้องชายโดนล็อกด้วยหรือเปล่า
เออ
จะไปส่งลูกมันส่งไม่ได้
อ๋อจะส่งลูกไปโรงเรียนเลยไปไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยบอกคุณครูบอกว่าขอลาก่อนเพราะว่าลูกชายออกนอกบ้านไม่ได้จะไปโรงเรียนไม่ได้
ล็อกอ่ะพวกเนี้ย
ลูกบอกไม่ต้องรีบแม่ผมรอได้ <laughs> ไม่อยากไปโรงเรียนไม่ใช่ร้านทองแล้วเป็นร้านขายน้ำนะคะ
ไม่อยากไปโรงเรียนสิ
ร้านของคุณยุวดีทีนี้นี่คือคนมาช่วยล่ะค่ะชื่อว่าพี่จารานเทียนสิงห์ค่ะแกบอกว่า ก็เห็นคุณพี่ยุวดีแกกวักมือย้อยๆไอ้ผมก็เห็นว่ามันล็อกจากด้านนอกนะ สุดท้ายก็ต้องเข้าไปช่วยเขาเนี่ยแหละค่ะยังไม่รู้นะว่าใครทำติดวงจรปิดเลยค่ะ
ครับ
อันตรายนะพูดถึงสมมติว่าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยหนีออกจากบ้านไม่ได้เลยนะนี่ต้องรีบตามล่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่